มีคนกลุ่มหนึ่งอ้างว่าการขายที่ดิน
ยาย ทำไมยายถึงไม่อยากขายที่ให้หลวงตา
กูไม่อยากย้ายไปที่อื่น
คนอื่นๆแถวนี้เขาขายไปหมดแล้วนะ
ก็เรื่องของคนอื่นนั่นสิ
ถ้าเขาซื้อไปเขาก็เอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะยาย สร้างแหล่งท่องเที่ยวสร้างเศรษฐกิจในชุมชนด้วยนะ ยายลองคิดดูนะ เราอาจจะมีงานทำมีตึกมีบ้านใหญ่ๆให้อยู่ด้วยนะ
มึงก็ไปอยู่ในเมืองสิตึกเยอะแยะ
โอ้ยาย
ขายที่ให้เขาเราคิดว่าจะดีเหรอ เอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจมันก็ดีอยู่หรอก แต่มันยังมีวิธีหลายวิธี แต่พอดีคนคิดมันคิดได้แค่นี้ ที่สำคัญคนอื่นทำบอกขายชาติจะเอาเขาให้ตายที่ตัวเองทำเสือกบอกกระตุ้นเศรษฐกิจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยาย นี่เราคุยเรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
เอออยากด่าแต่ไม่รู้จะโยงยังไง
<laughs> ยายนะยาย ว่าแต่ยาย ทำไมคนขายที่ถึงได้รวยกันจังอะผมเห็นหลวงตาบอกว่าจะจ่ายให้เราเป็นสิบล้านเลยนะ
ก็ที่ดินมันเป็นของปัจจัยพื้นฐานของชีวิตเป็นส่วนประกอบของที่อยู่อาศัย เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่มันต้องแพงอยู่แล้วแหละ
ปัจจัยสี่คืออะไรอะยาย
ปัจจัยสี่เป็นสิ่งพื้นฐานที่มนุษย์ควรมี อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคซึ่งอย่างน้อยทุกคนถ้าจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีปัจจัยพื้นฐานพวกนี้ต้องมีให้ได้ก่อน
แล้วเรามีครบไหมยาย
มึงก็ลองนับดูสิ
เราก็มีอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย ครบเลยยาย
เออนั่นสิถ้ามึงขายที่ให้เขาไปแล้วมึงจะมีครบไหมล่ะ
อืมแต่บ้านเรามันผุผุพังพังนะยายเราไปซื้อบ้านใหม่ที่ไม่พังไม่ได้เหรอ
ไอ้ส้นตีนที่บ้านกูนี่มันเป็นแบบนี้เพราะกูตั้งใจเว้ยมันจะได้เข้ากับบรรยากาศบ้านนอกบ้านเราจะมาสวยงามรั้วรอบขอบชิดเหมือนบ้านในเมืองมันก็ไม่บ้านนอกสิวะเสียคอนเซ็ปต์หมดบ้านสวนต่างจังหวัดมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เข้าใจละยายชอบแนวเรโทร
เออมึงไปไหนก็ไปกูจะงีบซะหน่อย
เออจริงสิพอพูดถึงบ้านผมลืมเลยต้องไปซ่อมบ้านให้วะวาบนี่นะ ขอตัวก่อนนะยาย
ไปได้ก็ไปเถอะ
อดุกดุย ดุกดุยลูกกระปูดดูดจากควันชุยแมลงสาบจะกินขนมอมลูกอมซะจนแก้มตุย
โกรก มึงหายไปไหนหลายวัน
ก็ฝนมันตกอ่ะฉันเลยออกจากบ้านไม่ได้
อ้าวแล้วก็ปล่อยให้ฉันเปียกฝนอยู่คนเดียวแบบเนี้ยเหรอ
ขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวจะรีบซ่อมให้เลยจ้า
ซ่อมให้ดีๆด้วยแต่ชักช้าลีลาอีกฉันจะหักคอจิ้มน้ำพริกกินซะเลย
ยายใจเย็นๆวะวาบเดี๋ยวฉันรีบซ่อมไปเดี๋ยวนี้แหละ
เป็นอะไรกันจ๊ะเด็กๆทำอะไรกันอยู่
อ้าวนะ
สวัสดีจ้ะไอ้โกรกก็สิมันทำจั่วฉันหักบอกจะมาซ่อมให้ก็ไม่ยอมมาจนตุ๊กตาที่ฉันสิงอยู่ได้เปียกน้ำโซกไปหมดเลยเนี่ย
ใจเย็นๆจ้าว่าว่า ตอนนี้โกรกเขาก็มาซ่อมให้แล้วเลิกโมโหนะจ๊ะ
ก่อนอื่นโกรกเอาตุ๊กตาของฉันที่อยู่ในศาลไปทำให้แห้งก่อนเลยนะตัวฉันจะได้หายเปียก
จ้าจ้าจ้ามันจะไม่ยากอะไร ก็แค่ทำแบบนี้เองนี่นี่อย่างนี้
เออก็ยังชั่วรู้สึกอุ่นแล้วว่าแต่เธอทำยังไงอะ
ก็นี่ไง
เฮ้ยไอ้โกรก
ว่าเขาเป็นอะไรเหรอนะ
เออคือ
มึงไอ้โกรกมึงตาย
ว้ายฉันทำผิดอะไรเนี่ยตุ๊กตาเธออยู่ข้างไข่ก็อบอุ่นดีไม่ใช่เหรอ
เอาออกมาเดี๋ยวนี้ไอ้โกรก
ช่วยด้วยนะนะช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาออกมาเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วย